สวัสดีครับผม Aun YangZing สมุทรปราการนะฮะวันนี้นอกสถานที่กันหน่อยครับ นะฮะ รถลูกค้าพังนะครับไม่ใช่คันนี้นะฮะอันนี้รถผม นะครับ นี่ฮะ ลูกค้าเสียอยู่ กลางทางนะฮะแล้วก็ เข็นมาจอดไว้ในปั๊มซัตโก้นะฮะเส้นสุขุมวิท นะครับนี่ฮะ นะครับผมก็จัดการเช็คเบื้องต้นแล้วนะฮะก็น่าจะมีปัญหาที่หัวฉีด ครับผมเดี๋ยวดูแลกันให้นะฮะรอรถสไลด์มารับ ช่วงนี้ติดเวลาครับผม นะฮะ เดี๋ยวมาอัปเดตครับผม นี่นะครับรถสไลด์มาแล้วครับผม นะ
นี่ครับมาถึงร้านแล้วนะครับผมก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับ ก็เลยบอกลูกค้าว่าวันนี้น่าจะ ทำไม่ทันนะก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนพรุ่งนี้เช้าก็จะไล่ ดูนะครับว่าเป็นที่อะไรบ้างต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับก็จะแจ้งลูกค้า
ร้านแล้วนะครับผมนะฮะ
นะครับว่า รับรถได้วันไหนนะฮะ
ไปถึงที่ครับผม
นะฮะเมื่อเช้าก็ นะครับอีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อเช้าก็เราก็ได้ทำการไล่เช็คนะครับ ก็มีหลายอย่างที่ต้อง ซ่อมนะครับก็มีชุดระบบน้ำมันนะฮะปั๊มติ้งน็อกเปลี่ยนสายพานตั้งเบรกใหม่อะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็เราก็เราเทสดูครับตอนนี้ นะครับว่าวิ่งได้ปกติอะไรไหมนะครับ ทดลองดูก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็เบื้องต้นแล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรนะก็ปกติครับเพราะว่าแค่เกี่ยวกับระบบน้ำมันแล้วก็เราก็เปลี่ยนสายพานนะครับเพราะสายพาน ก็หมดละ ค่อนข้างที่จะหมดอายุแล้วกรอบแล้ว นะครับก็โทรแจ้งลูกค้าแล้วก็ไล่เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ใครมีปัญหานะครับ รถมีปัญหาพังที่ไหนอะไรยังไงใกล้ไกลนะครับ โทรหาเราได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สาม แปด สี่ หก ยางแตกยางรั่วเปลี่ยน ล้อ หาล้ออะไรไม่มีโทรหาได้ครับผมยินดีไปรับถึงที่ครับ นะฮะก็ตามนั้นครับผม ฝากด้วยครับผม Aun YangZingสมุทรปราการครับผม สวัสดีครับ